การพักขนมปังรอบสุดท้ายก่อนอบหรือการพรูฟนะครับมีวิธีสังเกตยังไงว่าขนมปังของเราพร้อมที่จะนำเข้าเตาอบแล้วพี่เอฟมีวิธีสังเกตมาให้ตามนี้ครับข้อหนึ่งนะครับเราจะต้องดูขนาดของ โดที่เราทำการพรูฟนะครับว่ามีขนาดโตขึ้นเป็นสองเท่าจาก ขนาดก่อนที่เราจะพรูฟหรือยังนะครับข้อที่สองถ้าเรายังไม่แน่ใจอีกนะครับให้เราลองใช้นิ้วของเราเนี่ยไปจุ่มน้ำก่อนหรือจุ่มแป้งก็ได้นะครับแล้วจิ้มลงไปที่ผิวของโดนะครับให้บุ๋มลงไปเลยนะครับแล้วชักนิ้วออกนะครับแล้วสังเกตที่รอยบุ๋มของโดนะครับว่าจะไม่เด้งกลับออกมานะครับหรือเด้งกลับออกมาแต่กลับออกมาอย่างช้าๆนะครับถือว่าพร้อมแล้วที่เราจะนำเข้าเตาอบนะครับแต่ถ้าเกิดรอยบุ๋มเนี่ยเด้งกลับออกมาทันทีนะครับแปลว่ายังไม่พร้อมครับเราจะต้องใช้เวลาในการพักต่อไปอีกนะครับจนกว่าจะได้สองข้อตามที่พี่เอฟบอกนะครับ อยากก้าวไปข้างหน้าได้ไวไม่อยากเสียเวลาไปกับการลองผิด พี่เอฟมีคลาสออนไลน์ที่จะเป็น shortcut ให้ทุกคนได้เข้าใจ ในเวลาอันสั้นเห็นผลไวทำได้จริง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมพี่เอฟเข้ามาได้เลยครับที่ แอท ไซน์ The Taste Catcher แล้วพบกันนะครับ